ระลึกแสงสว่าง วางไว้ตรงไหนคะ
การระลึกแสงสว่าง ให้รู้เฉพาะหน้านะ ระลึกรู้อยู่ในสมองของเราเนี่ย ระลึกรู้เพราะว่าปกติเราสมองเราก็คิดอยู่แล้วนะ ให้ใช้มันเป็นประโยชน์นะถ้าบางอันนี้เราก็พูดไปในความเป็นจริงนะเพราะเราเองก็ เคยเคยทำเหมือนกันมานะ บางทีเราลึกในแสงสว่างระลึกรู้อยู่ในสมองนั่นแหละแล้วมันจะฉายภาพออกมาเอง เพราะว่าอาศัยสัญญานะ ระลึกแสงสว่างให้มันได้ เราเห็นอยู่เฉพาะหน้านะ เห็นอยู่ข้างหน้านั่นแหละเห็นอยู่อย่างเงี้ยเห็นอยู่อย่างเงี้ยนี่ เห็นอยู่อย่างเงี้ยใกล้ๆเรานี่แหละนะเห็นอยู่ใกล้ๆเรานี่ใกล้ๆใกล้ๆอย่างเงี้ย เห็นอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเราก็ลึกภาพ เอามาใช้นะบางครั้งบางครั้งเอามาใช้เพราะว่าจริตของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอามาใช้ใช้ได้จริงๆนะลองดูนะใครก็ตามนะอยากจะลองเล่นๆก็ได้นะไม่ต้องจริงจังลองทำเล่นดูดีกว่ามั้งเพลินๆเบื่อเบื่อเซ็งเงี้ยลองนั่งระลึกภาพสัญญาทำไมสัญญามันผุดเยอะจังวะอย่างเงี้ย สัญญาไอ้แสงสว่างสัญสัญญาทุ่งนานเป็นยังไงเนี่ย ทิวเขามันเป็นยังไงเนี่ยก้อนเมฆมันเป็นยังไงระลึกไปนะ ระลึกไปพอระลึกก็มันอยู่ที่เราระลึกก้อนเมฆเป็นอย่างนั้นสีขาวฟ้าอย่างนั้นระลึกไปทำให้จิตใจมันเห็นจิตใจมัน เริ่มเบิกบานเริ่มหมุนเข้ามาพอใจที่อยากจะดูมันจะฉายออกมาเองนะสิ่งเหล่านี้นะ